นะครับหนึ่งสองสาม
ครับยินดีต้อนรับตั้มกลับบ้านอีกครั้งหนึ่งรู้สึกแบบอบอุ่นมากๆที่เห็นตั้มกลับมาเป็นไงบ้างครับวันนี้บรรยากาศได้กลับมาชูถ้วยอีกครั้งหนึ่งครับตั้ม
ครับก็ดีใจครับก็คือ เอ่อ ทุกคนปีที่แล้วเราก็ทำงานหนักครับแล้วก็ได้ ผลผลลัพธ์ที่ออกมาก็คือได้แชมป์ทุกคนก็หายเหนื่อยครับแล้วก็วันนี้ก็เป็นวันที่ เราได้ชูถ้วยจริงๆสักทีอะไรเงี้ยมันก็ทำให้รู้สึก รู้สึกว่า <coughs> พวกเราเหนื่อยมาทั้งปีอะไรเงี้ยแล้วก็ประสบความสำเร็จมันก็เป็นอะไรที่ภาคภูมิใจครับ
ผ่านไปประมาณครึ่งปีแต่ยังรู้สึกว่าตั้มยังอยู่ในทีมนะครับพอประกาศชื่อตั้มหรือเห็นตั้มออกจอ แอล อี ดี แฟนคลับกรี๊ดดังมากรู้สึกยังไงบ้างครับกับกับการต้อนรับที่อบอุ่น
ครับก็ขอบคุณครับขอบคุณแฟนบอลเอ่อเมืองทองทุกๆคนครับที่ยังคงให้ ให้กำลังใจหรือว่ายังคงคิดถึงผมอยู่เสมออะไรเงี้ยก็ ฟุตบอลมันก็เป็นวิถีของฟุตบอลครับก็ มีอะไรมันก็ต้องเดินหน้าต่อไปแต่ว่า ก็ยังอยู่ในอยู่ในความทรงจำดีๆเสมอครับผม
ครับหลังจากนี้ก็ไปทำหน้าที่เต็มที่กับสโมสรเชียงรายนะครับและหลังจากนั้นอีกสี่ปีก็หวังว่าจะได้มีโอกาสร่วมงานกับตั้มอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ก็ต้องติดตามครับ <laughs> ครับผม
นะครับผมเป็นกำลังใจให้ตั้มนะครับรู้สึกว่าช่วงที่ผ่านมามีประสบปัญหาหลายต่อหลายอย่างแต่กำลังใจจากกองเชียร์เมืองทองเชียงรายก็ยังเยอะอยู่นะครับตั้ม
ครับก็ขอบคุณครับขอบคุณ ทุกๆกำลังใจที่คอยคอยแบบเตือนสติหรือว่าคอยส่งกำลังใจให้ผมได้คิดได้วิเคราะห์แล้วก็ได้สู้ต่อกับมันเพราะว่า เอ่อมันก็คือ มันก็คือประสบการณ์หรือว่ามันก็คือบทเรียนอันล้ำค่าที่ที่เราก็ต้องเรียนรู้ครับเพราะว่าอาชีพนักฟุตบอลมันก็ต้องมีอยู่แล้วว่า คือเราบังคับใครไม่ได้แต่ว่า ด้วยหน้าที่เราด้วยด้วยการที่เราทำงานหนักหรืออะไรเงี้ยเราก็ต้อง สู้กับมันต่อไปเพื่อเพื่อให้ผลตอบแทนที่ดีแล้วก็ ให้ให้ ให้ได้รู้ว่าเราก็ คือทำเต็มที่แล้วแต่ว่าถ้ามันมีข้อผิดพลาดอะไรเราก็จะไปปรับปรุงแก้ไข
ครับวันนี้ใส่เสื้อเมืองทองหล่อมากหวังว่าพี่ฮั่นจะเข้าใจนะฮะ
ครับ ครับก็ขออนุญาตแล้วครับ เดี๋ยวนี้เลยครับขอบคุณครับ
ครับเจอกันนะน้อง